สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็จะมีข่าวดีอะไรมาบอกนิดนึงที่น่าตื่นเต้นนะครับ นั่นก็คือ มีไอเทมใหม่มาอีกแล้วนะครับ เป็นสิ่งที่เราต้องควรตื่นเต้นไหมนะครับ มีไอเทมใหม่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันควรตื่นเต้น มันควรว้าว หรือมันควรเหงื่อตกนะครับสำหรับไอเทมใหม่ที่กำลังจะพูดคุยอยู่นี้นะครับ อ่ะเรามาดูกันเลยนะครับไอเทมแรกนะครับ เป็นไอเทมใหม่จาก store นะครับจากคลัง นะครับ ของ Adventure Con นะครับก็คือเหรียญเขียวนี้นะครับก็มีการเพิ่มไอเทมใหม่เข้าไปนะครับ นั่นก็คือ นี่นะครับ ก็คือปีกของ Valkyrie Wing นะครับ ที่เป็นสี ปีกนั่นแหละครับ เพียงแต่ว่า ตัวที่เอามาลง Adventure Con นี้นะครับ status ก็ จะแตกต่างกันออกไปนะครับ ตัวนี้นะครับ จะใช้500 เหรียญ Adventure Con แรกนะครับ คุณสมบัติหรือ status ของมันนะครับจะให้เป็น All Status บวก4นะครับ เจาะเกราะทางกายภาพบวก 5% นะครับแล้วก็เจาะเกราะเวทมนต์บวก 5% นะครับ ส่วนฝากสมุด นะครับจะเป็นพลังโจมตีทางกายภาพบวก 12 แล้วก็พลังโจมตีเวทมนต์บวก 12 นะครับ ดังนั้นถ้าใครอยากได้ใครอยากมีนะครับ ก็รีบเก็บ เหรียญ Adventure Con ให้ครบอีก 500 เหรียญนะครับเพื่อแลกมันนะครับ จะได้เอาไปใส่ให้ว้าวนะครับ ให้ชาวบ้านดูนะครับประมาณนั้น ให้ชาวบ้านตื่นตาตื่นใจนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับที่เราควร ว้าวอีกเช่นกันนะครับ เป็นสินค้าใน store นะครับของ เหรียญเฟคอนนะครับ นั่นก็คือ สัตว์ขี่สุดพิเศษนะครับ นี่ครับเป็นหอยทากนะครับ สัตว์ขี่ตัวนี้ใช้ 88 เหรียญเฟคอนในการแลกนะครับ มันพิเศษยังไงถ้าดูตามคำอธิบายก็คือ ความเร็วเคลื่อนที่บวก 25% เองอ่ะ มันพิเศษตรงไหนนะครับ แล้วก็ปลดล็อกพลังโจมตีทางกายภาพบวก 8 พลังโจมตีเวทมนต์บวก 8 นะครับ แต่สิ่งที่ควรว้าวโคตรน่าจะว้าว ก็คือสัตว์ขี่ตัวนี้ สามารถขี่ได้ 2 คนนะครับ ขี่ได้2คนนะขอย้ำว่าขี่ได้2คนนะครับ แต่ความคุ้มค่ามันคือ ต้องใช้888เหรียญเฟคอนแรก มัน888เหรียญนะครับ888อ่ะ888เหรียญเฟคอนแรกนะครับ เพื่อที่จะขี่ได้2คนอ่ะก็ลองเอาไปตัดสินใจดูแล้วกันว่ามันควรเหงื่อตกหรือมันเป็นสิ่งของที่ว้าวต่อเรานะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็มานำเสนอสินค้าใหม่ใน store ให้เพื่อนๆได้ทราบกันไว้นะครับเผื่อ อยากได้อยากมีนะครับจะได้เตรียมตัวเก็บสะสมเหรียญกันไว้นะครับ สำหรับ ตอนนี้ก็ไปนั่งคิดกันให้ดีๆก่อนนะครับว่า จะแลก ดีไหมนะครับลองไปคิดให้หนักๆนะครับสำหรับไอ้ตัวสัตว์ขี่ที่ใช้888เหรียญเฟคอนแรกนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณ ในการติดตามรับชมนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคราวหน้านะครับสวัสดีครับ